มาดูที่ parameter ของชีตนะคะ จะอยู่ข้างหลังนะ formula อยู่ตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นชีตที่อธิบายว่า formula ต่างๆ เนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ จะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ กลุ่มของ yearly นะคะ monthly แล้วก็ daily นะคะ yearly กับ monthly เนี่ยค่ะ เราจะเอาไว้ทำพวก monthly income statement หรือว่าปัจจุบันเขาเรียกว่า operating statement นะคะนะ monthly กับ yearly นะคะ ส่วน daily ตรงนี้ค่ะ เราจะใช้ทำเรื่องของ daily revenue อย่างเดียวเลยนะคะ มันมีความต่างกันนิดหน่อย เรามาที่ตัว operating statement ก่อนนะ ที่เป็นรายเดือนนะ ข้อมูลของ yearly นะคะ formula ของบน financial report ของ Carmen เนี่ยง่ายมากเลยนะคะ อันนี้คือ formula ตัวย่อของ formula นะคะ อันนี้คือ description ของ formula นะคะ ก็คือในคอลัมน์ในตัวเลขประเภท yearly หรือว่า year to date เนี่ยนะคะ ระบบให้ให้ตัวเลขอะไรบ้าง ก็คือ actual นะคะ actual yearly นะคะ budget yearly นะคะ แล้วก็ retain earning yearly นะคะ แล้วก็ yearly debit yearly credit ด้วยนะคะ นี่คือข้อมูลประเภท yearly ที่ Carmen ให้มาหรือว่า year to date นะคะ หมายความว่าคำว่า yearly ในระบบ Carmen หมายถึงอะไร ก็คือตั้งแต่ข้อมูลตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งของปีนั้นนะคะ จนถึงเดือนที่คุณเลือกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณทำงบการเงินของเดือนมีนานะคะนะคะ เราทำเราบอกว่าเรากำลัง produce ตัว financial report ของเดือนมีนา เพราะนั้นยอด year to date ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งนะคะ เดือนมกราจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสามนะคะ เดือน March นะคะ อันนั้นคือข้อมูล year to date นะคะอันนี้ข้อมูล year to date หรือ yearly ของเราก็ provide เนี่ยค่ะ actual budget retain earning yearly debit กับ yearly credit นะคะ ซึ่งแต่ละฟังก์ชันก็จะมี formula แบบนี้นะคะ ซึ่ง เอ ซี ซี ก็หมายถึงข้อมูล actual year to date บี ซี ซี ก็หมายถึง budget นะคะ budget year to date นะคะ อาร์ อี พี ก็หมายถึง retain earning year to date นะคะ วาย ซี ดี วาย ซี ซี นะคะ year to date debit credit นะคะ อันนี้คือ formula ของ yearly ต่อมา formula ของ monthly นะคะ หรือว่า month to date ก็เหมือนกันนะคะ ข้อมูลก็จะเป็น actual เอ ซี นะคะ month to date คำว่า month to date นี่หมายถึงข้อมูลตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงเดือนที่เราเรียก เพราะฉะนั้นถ้าเราทำ financial report ของเดือนมีนา ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิ้นเดือนมีนานะคะ จะควบทั้งเดือนนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิ้นเดือนมีนานะคะ ลักษณะเดียวกันค่ะตะกี้นี้ เอ ซี ซี นะคะ อันนี้ เอ ซี นะคะ actual budget retain earning debit แล้วก็ credit นะคะ เคลียร์นะคะสองกลุ่มนี้ มากลุ่มที่สามนะคะก็คือตัวเลขของ daily นะคะตัว daily นะคะ daily เนี่ยเราจะใช้ทำเรื่องของ daily revenue report ซึ่งจะต่างกันนิดนึงกับกับตัวเลขของเอ่อ month to date นะคะ daily amount เนี่ยหมายถึงวันที่คุณเรียกเลยใช่ไหมคะ อย่างเช่นเราต้องการดูตัวเลขรายได้ของ room วันที่ สิบแปดเนาะเราใส่วันที่ สิบแปดคำว่า daily ก็คือวันที่ สิบแปด นะคะ แล้วเราก็มี daily budget ด้วยนะคะ daily budget เนี่ยเราก็จะไปเอา budget นะคะที่คุณตั้งไว้ของเดือนสามนะคะ ถ้าเดือนสามมี สามสิบเอ็ด วัน ยอดนั้นจะถูกหั่น สามสิบเอ็ด วัน แล้วมาแสดงเป็น daily นะคะว่าในหนึ่งวันเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือฟังก์ชันของมัน ต่อมา daily จะมีเรื่องของ พี ที ดี หรือว่า period to date ซึ่งต่างกันกับ month to date นะคะ period to date ก็คือตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่คุณเรียกเท่านั้น อย่างเช่นเราเรียกวันที่ สิบแปด ก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบแปด เท่านั้นนะคะ ถ้า month to date เราเรียกเดือน สาม ก็จะหมายถึงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา เพราะนั้นจะต่างกันนะคะ budget ก็เหมือนกันนะคะ ต่อมาข้อมูลที่ออกมาสำหรับ Daily Report ที่เรียกว่า วาย ที ดี Year to Date เนี่ยนะคะ ก็เป็นลักษณะเดียวกัน แต่จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง สองพันยี่สิบ เอ่อ สองพัน เอ่อ ปีไหนก็แล้วแต่นะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง นะคะ จนถึงวันที่คุณเรียกเสมอนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลชุดของ Daily Report นะคะ ส่วนชื่อ Formula ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็ถ้าใช้งานไปสักพักหนึ่งก็จะคุ้นชินกับชื่อนะคะว่า Daily เอ ซี ก็คือ Daily Actual Daily เอ ซี Budget เอ่อ บี จี ก็คือ Daily Actual Budget นะคะของปีนี้ ส่วนข้อมูลอื่นๆ เช่นของปีที่แล้วนะคะ ของปีที่แล้วเราจะเอาความสามารถของ Excel เข้ามาช่วยนะคะ หรือว่าเป็นพารามิเตอร์ของเราด้วยนะคะ ก็คือเราจะใช้ปีแล้วก็ลบหนึ่งก็กลายเป็นปีที่แล้วนะคะ จริงๆแล้วถ้าเราจะทำทำแบบเดือนที่แล้วก็ได้นะ เดือนที่แล้วเนี่ยเราใช้มันลบหนึ่งก็กลายเป็นเดือนที่แล้วได้เหมือนกันนะคะ ลักษณะเดียวกันต่อมานะคะ ตรงนี้เป็น formula ละ คราวนี้รูปแบบรูปแบบของคำสั่งหรือว่ารูปแบบพารามิเตอร์นะ เราเรียกว่าพารามิเตอร์ รูปแบบพารามิเตอร์เพื่อจะไป get data ออกมาแสดงใน financial report บนหน้างบการเงิน ในแต่ละ field ในแต่ละ line ในแต่ละช่องของเราเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย เราต้องการข้อมูลอะไรนะคะ เราต้องการข้อมูล year to date นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งจนถึงวันที่อย่างตามตัวอย่างก็คือ สิบแปด เดือนสามนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งถึงวันที่ สิบแปด เดือนสามก็คือข้อมูล year to date เพราะฉะนั้นเราจะใช้ formula เอ ซี ซี นะคะ A C C คราวนี้ลักษณะของ parameter นะคะ parameter ที่ สอง ที่ตามมาก็คือเราต้องมี database name ซึ่ง database name เนี่ยคุณลูกค้าจะเวลาล็อกอินเข้าไปจะเห็นนะคะว่า database name อะไร แล้วก็บนงบการเงินที่ตัวที่ตั้งต้นที่ support เราทำให้เนี่ยเขาจะใส่เรื่อง database name ของลูกค้าให้อยู่แล้วนะคะ นะคะ parameter ที่สองนะคะก็จะเริ่มต้นด้วยชื่อโรงแรมจำง่ายๆว่าชื่อโรงแรมนะคะ ต่อมานะคะก็คือ department code นะคะ department code หรือว่าช่วงของ department code คำสั่งเราใช้ array array นี่เป็นคำสั่งของ Excel นะคะ department code ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ถ้าภาษา Excel ของเรานะบัญชีที่เชี่ยวชาญ Excel มันจะคล้ายๆกับ sum นะคะ sum ตั้งแต่ field นี้ถึง field นี้ก็คือ array ก็คือตั้งแต่ field นี้ถึง field นี้เหมือนกันนะคะ ก็คือ department code นะคะ ต่อมา parameter ที่สามนะคะ parameter ที่ สาม ก็คือ chart of account เราได้ชื่อโรงแรมแล้วเนาะ parameter แรก parameter ที่ สอง ก็คือ department code parameter ที่ สาม ก็คือผังบัญชี ว่าเราต้องการผังบัญชีช่วงไหนถึงช่วงไหน โอเคไหมคะ นั่นคือการ get ข้อมูลจาก Trial Balance ออกมาก่อนนะว่าเป็นข้อมูลเอ่อ year to date นะ ของ department code นี้ถึงนี้นะ แล้วก็ถึง account code นี้ถึง account code นี้นะนะคะ หลังจากนั้นก็ลงไปที่ period ละก็คือ year นะคะ year ไหน สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ period ก็คือเดือนเดือนหนึ่งถึงเดือน สิบสอง ตามปีปฏิทินนั่นแหละนะคะ แล้วก็ หมดค่ะ มีเท่านี้นะคะสำหรับ yearly นะคะ ถ้า monthly นะคะ เขียนเหมือนกันเลย เพียงแต่เปลี่ยนแค่formula ตัวเลขเอ่อตัวแรกนะคะ จาก A C C ที่เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน อันนั้นคือ yearly monthly คือเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปัจจุบันนะคะ parameter ที่เหลือก็ตามด้วยชื่อโรงแรมนะคะ ตามด้วยช่วง department ตามด้วยช่วง account code แล้วก็ใส่ปีเดือนเข้าไป นะคะ แค่นี้เองเราก็จะได้ตัวเลขของเอ่อ income statement ในแต่ละเดือนแล้วนะคะ อันนี้คอลัมน์นี้นะคะ ตัวอย่างคอลัมน์นี้เราก็มีการเขียน parameter ให้ดูนะคะ